สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำมาแบ่งปันนะครับ วิธีการปลดรหัสหน้าจอ Samsung A10 นะครับ แล้วก็ Samsung รุ่นอื่น ๆ ที่สเปคใกล้เคียงกัน ทุกคนสามารถทำได้ครับ ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กนะฮะทำได้หมด ปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ติดรหัสหน้าจออยู่นะครับ แล้วก็ผมก็จะแนะนำวิธีการปลดรหัส Gmail นะครับปลด Gmail โดยใช้โปรแกรมฟรีทาง Google นะครับ ซึ่งให้ทุกคนติดตามในคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องเสียตังค์ขอแค่มีคอมพิวเตอร์นะก็สามารถปลด Gmail Samsung แล้วก็ได้หลายรุ่นเลยนะครับของ Samsung นะครับ ทั้ง Samsung Account Gmail นะครับ แล้วก็ Flash นะครับ Flash โปรแกรมหรือ Odin นะครับ อยู่ในโปรแกรมเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะกดปุ่ม power กับกดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับเนี่ยพอขึ้นโลโก้แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ เราจะปลดรหัสหน้าจอก่อนนะครับ ที่มันค้าง ติดรหัสนะครับ อาจจะเป็นว่าเราซื้อเครื่องมือสองมา หรืออาจจะ ลืมรหัสนะครับเนี่ยพอมันขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะให้เราเลื่อนลงมานะครับ ที่คำว่า Data Factory Reset เห็นไหมฮะ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็กด power นะครับเนี่ยเป็นการยืนยันคำสั่ง กดเลื่อนลงมา yes นะครับ ยืนยันคำสั่งครับผม โอเค แล้วก็กด reboot นะกดเข้าไปเลยครับ การยืนยันคำสั่งก็คือการกดปุ่ม power นะครับ ตอนนี้เราจะทำการ hard reset นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า hard reset นะครับ สามารถทำได้กับ Samsung เกือบทุก ๆ รุ่นเลยนะครับ hard reset แบบนี้ นะครับ ในขณะที่เราจำรหัสไม่ได้ แต่ถ้าใครจำ Gmail ได้ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าใครจำ Gmail ไม่ได้เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือที่ผมจะแนะนำต่อไป นะครับ เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับนี่ กดเข้าไปนะครับ มาดูนะครับ นี่ กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นข้อความแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็คือติด Gmail นะครับ ถ้าแบบนี้คือติด Gmail นะครับ นะฮะพอเรากดเข้าไปนะครับนี่ ตอนนี้ก็ให้ทำการนะครับ ข้ามไปก็ได้นะครับ จริงๆเราไม่ต้องข้ามเลยครับ เพราะว่าขึ้นข้อความเมื่อกี้คือติด Gmail แน่นอนนะครับ ให้เรากดย้อนไปนะครับ ย้อนไปโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่อยากจะแนะนำนะครับ เป็น SAM นะครับ SAW นะครับ แล้วก็ FW นะครับ SAM นะครับ FW โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวเปิดไปหนึ่งฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็นะครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วก็โหลดคำว่าตัวนี้ฮะ SAM FW FRP เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเป็นเวอร์ชัน V 3.0 นะครับหรือเวอร์ชันอื่นๆก็ได้แล้วแต่ นะครับเห็นไหมฮะนี่ ตอนนี้นะครับโหลดเข้ามาเลยติดเครื่องเอาไว้นะครับแล้วก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับหลายๆคนก็แตกเป็นอยู่แล้วนะครับ นะครับติดตั้งเลยนะครับนี่ มาดูหน้าตามันนะครับเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับฟรีสำหรับการ bypass Gmail นะครับรวมถึง เราก็กดคำว่าใช่นะครับรวมถึง Samsung Account ด้วยนะครับได้หลายอย่างเลยนะครับอเนกประสงค์มากนะ ลองดูนะครับ <coughs> นี่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของเขานะครับพับนี่ก่อน นี่นะครับกดใช่โอเค ต่อมานี่ปิดไปก่อนนะครับ แอปไม่พึงประสงค์เยอะมากนะตอนนี้ เห็นไหมฮะนี่ฟังก์ชันที่1ฟังก์ชันที่2นะครับนี่ Factory Reset ก็ได้นะครับผม ADB Mode นะครับ Download Mode Odin Flash นะครับนี่ได้หมดเลย โอเคผมจะใช้ตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้ Remove FRP เราจะปลด Gmail Samsung A10 นะครับเสียบสายเข้าคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ต่อเข้ามาที่มือถือ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมากดตรงคำว่า remove FRP ครับ อุปกรณ์ยังไม่เชื่อมต่อนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะเอาใหม่นะครับ มันขึ้นแดงๆเห็นไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับกดใหม่นะครับ ลองดูใหม่นะครับ โอเคนี่พอร์ตมาละเด้งขึ้นมาแล้วนะครับกดได้เลยปั๊บมาเห็นไหมฮะ โปรแกรมกำลังทำงานนะครับกำลังอ่านค่าในตัว Samsung A10 อยู่ตอนนี้นะครับ มาแล้วครับอ่านแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ทำการนะครับผมจะขยายให้ดูนิดหนึ่งนะครับกดนะครับนี่ ดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับกดแล้วก็มาที่ฉุกเฉินก่อน นะครับนะฮะมาที่ฉุกเฉินนะครับ นี่ ตรง emergency นะครับกดมาที่ฉุกเฉินตรงนี้ ดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยม ครับมันจะขึ้นหน้าไหนนี่มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทุกท่านนะครับมากดตรงที่ตกลง กดปั๊บสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าอนุญาตให้แก้ไขข้อบกพร่อง USB หรือไม่ตกลงครับ กดเข้าไป ถ้าเราไม่ตกลงเนี่ยมันปลดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้โอเคแล้วเห็นไหมฮะนี่โอเคแล้ว กำลัง remove นะฮะ นี่ปั๊บมาแล้ว โอเคเลยครับเครื่องนี้เจอติดรายเดือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคผ่านไปนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับเป็นเครื่องรายเดือนนะครับเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะโอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับการปลด Gmail Samsung A10 นะครับทุกคนสามารถทำตามได้ลองดูนะครับ